ท่านผู้ชมมา ที่ บ้านหนองสังนะฮะ บ้านหนองสัง ตำบล ตำบลหนองสังนะฮะอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศ <coughs> วันนี้มีหมอลำนะฮะวง หมอลำใจเกินร้อยฮะบอยศิริชัยนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวพา พี่น้องนะครับดูดู อาหารการกินก่อนนะ โอ้โหมี อะไรขายเยอะแยะมากมายเลยครับ มีลูกชิ้น เนี่ยมีลูกชิ้นมีขนมขนมอะไรเยอะแยะฮะ โอ้นี่ขนาดขนาดยัง ยังหัวค่ำอยู่นะนี่คนเดินเยอะแล้ว นะครับไม่แน่ใจว่าจะได้เข้าไป ข้างในไหมเพราะว่า เอ่อ ข้างในรู้สึกเขาจะขายบัตรแล้วครับ คงคงจะเข้าไม่ได้นะฮะพี่น้อง ขายบัตรแล้วเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ดูนะฮะไม่ได้ดู ก็ พามาดูบรรยากาศนะครับ ปิดวิกนะฮะเป็นเป็นเขาเรียกว่า มาปิดวิกทำการแสดงนะครับ
เขาจี้จ้าเจ้าจำนางได้บ่นางจำเจ้าได้
ฮะ
นางจำเจ้าได้ บ้านนนงิ้วเด้เจ้าจะไปปลาโป่งกับยิงปืนเด้
เอาบ่
ไปไปร้านนางบ่
ร้านไหน
ขวาขวาปลาโป่งยิงปืนขวาปะ
ถือค่อยถือค่อยถือตัว
คอยถึกตัวยังเอาแล้วว่าคอยถึกตัวยังเอา
เอาได้ อัน เมื่อนั้นค่อยค่อยปลาไปเนาะมันมันแตกจังหน่วยเนาะมันมันบ่แตกเนาะ
น่ะเจ้าปลาก็ถึกเองไหมล่ะ
อืม เอาเมื่อนี้เจ้าบ่นั่นบ่หรือว่าเจ้ามาขาย
อันนางอันผ่านทางมาแล้วเขาเอิ้นนางซอยจ้า
เอาบ่
มีผัว
เอาพอดีกันละข่อยกับบ่มีเมีย ฮะ
สวัสดีจ้า
ไปเฮาปิดร้านเถอะ เอา
หมอลำบอลได้เล่นจ้าปิดมาได้
เอา
เรียกแม่เรียกเลยจ้ากินมั้ย
อันผู้หนึงผู้หนึงผัวก็บ่มาผู้หนึงเมียก็บ่มาก็
กินจ้า
ก็พอดีตอนนั้นเขาปิดร้านรถอืมปิดร้านรถ
บอเจ้าต้องให้แอนมาก่อนจักปิดจ้า
โอ้ยเที่ยงเที่ยงคืนผู้
คนเดียว
บ่ จักบาทคาเทีย
ค่าที่สองแสนแปด
ฮะ บ่เท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยสามร้อยนี่แหละจ้า
สามร้อย
จ้า
อ่าโอเคสามร้อยไปปิดร้านเลย เดี๋ยวให้กำเดี๋ยวให้กำไรอีก อีกเจ็ดร้อยเป็นพันหนึ่งพอดี อันไหนก็
อุดหนุน
โอ้ย อัน เจ้าเลี้ยงข่อยเนี่ย
เจ้าเลี้ยงข่อยเนี่ยท่านหนึ่งสองสามสี่
อืม มาจากบ้านไหนจ๊ะ
น้องดินดำจ้ะ
น้องดินดำ
โอ้ไก่ด้วยน่ะเอามาทางเดียวกันนะ
อยู่ใส่น้องดินดำ
แต่จะติดบ้านนี่ล่ะเอา โอ้นวลดินดำติดบ้านนี่จ้ะ บ้านน้องพ่อกับน้องดินดำนี่แหละ
ไปทั้งมั่นจาเนี่ยบ่
จ้า
โอ้
น้องดินดำบ้านเขา
โอ้แสดงว่าเนี่ยเจ้าเนี่ยครับ อ๋อ หมอลำบ่หรือว่าไปขายของ
ถ้ามาขายของ
บ่
มาเมาจากสองสามไม่
อืม อันไหนก็
เมาเขากี้เนี่ยสั้น
บ่ สะไม่จักบาท
ไม่ละสิบจ้า
สามไม่สามสิบได้บ่
ได้เอาสามไม่สี่สิบจ้ามาได้จ้าค่ะ
โอ้ย คือว่าบ่เนี่ยนะเจ้าอย่าว่าผิดเด้อตำรวจยางมาหั่นเด้หั่นน่ะเห็นบ่
เอาหน้าก็เป็นเธอที่ของตำรวจแต่เบื้องหน้าที่ยกมือไหวเพื่อนมันก็สวัสดี
ไว้ เออ
เอานั้นที่ใส่ถุงให้เจ้าเรานี่น่ะ
เออน้องครับน้องครับเออแม่ขออนุญาตฮะแม่ค้าผมถามว่าไอ้ข้าวจี่ในไม้ละเท่าไหร่แม่ค้าบอกว่าไม้ละสิบบาทผมบอกว่าสามไม้สามสิบบาทได้ไหมเขาบอกไม่ได้ต้องสี่สิบกว่าท่านวะอืมแสดงว่าโกงเนี่ยแบบนี้
แสดงว่าเพื่อนให้หนู
ได้ปะ
ได้จ้ะ
ตกลงเท่าไหร่ฮะสามไม้เท่าไหร่นะ
ไม้ละสิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สามไม้ก็สามสิบ
ถูกต้องนี่ไงเอาไปดู <laughs> ขอบคุณครับเห็นไหมโอ้ยขายของเราต้องมีอัน
นายก็บ่สู่นะ
ต้องมีเจ้าหน้าที่มาเป็นพยาน
เตียงที่ขายตาดแล้วเนี่ย
เอาสิเมื่อไรไปหรืออยู่ผัวอยู่ผัวห่วงโอ๊ยโอ๊ยอันนี้เพื่อนมาเอาเงินอยู่มาเอาอันนี้เพื่อนมาเอาเงินน้ำ
เอามึงมีผัวอยู่ตัวเนี้ย
เอาเร็ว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 อันนี้ยัง
ขายให้ลูกค้ากูจะเลี้ยงนะลูกค้าประจำกูด้วยน่ะ
บ่ ตำรวจบ่
จากไม่จ้า สามไม่สี่สิบเตี่ย
สาม โว้ย เดี๋ยวเอิญตำรวจกลับคืนมาคือเก่าเด้อ ครับผมขอบคุณครับเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเมียดูคลิปอยู่
จ้าแม่นอยู่ละผัวกัน
อืม
ผัวเก่ากันอยู่นี่ละผัวกัน
อะไรนะ
ผัวกับเบิ้งอยู่นี่ละ
อ๋อนี่เดี๋ยวได้มามันยืนอยู่นี่บ่แม่นบ่
อันนี้บ่แม่นดอกจ้าเจ้าจำบ่ได้ทุกคนบ่นั่นน่ะ
บ่แม่นจี ฮะ
จำบ่ได้เตี่ย
บ่
ข้าวกี้บ่จ้า ฮ้อนๆจ้า ไม่ได้สิบบาทจ้า
นี่ ปลาหมึกปลาหมึกไม้ละเท่าไหร่
ยี่สิบบาทจ้ายี่สิบสามสิบห้าสิบค่ะ
เอาบ่
เอาแค่จริงนะคะยี่สิบบาทจ้า
อันนี้ไม้ละยี่สิบบาท
จ้าตรงกลางยี่สิบจ้าแค่จริงไหมนึง
อันนี้ไม้ละสิบบาท
อันนี้สามสิบจ้า
อ๋อ
สามสิบค่ะ
อ้าว นี่ สวัสดีจ้า นั่นเห็นไหมนี่มาเจอกันอีกแล้ว แสดงว่า ไป มีหมอลำที่ไหนนี่เจอกัน
ครับผม
อืมเขตชัยภูมิบ่ ไอ้
วันที่ยี่สิบสองระเบียบ
พุก อยู่ไส
อยู่ชัยภูมิครับบ้านไม้พัฒนา
บ่
ตำบลจีรอง
เอาแล้ว ผู้เขียวมีบ่นี่
บ่ได้ยินข่าวครับ
บ่ อืมชี้ร้องบ่
ครับตำบลจีรอง
วันที่ยี่สิบสอง
ครับยี่สิบสองระเบียบวาทศิลป์
เนี่ย ยี่สิบสอง คือจะได้ไปพ่อกันอีกเนาะอืม อ้าว
ทีมงานนี่แหละไป
บ่เอามาแล้วก็อุดหนุนกัน
ครับ
อันอันนี้เนื้อบ่
ครับเนื้อ
ไม่จักบาทเนื้อ
ไม่ละสิบนี่ไม่ยี่
เอาเอาอันนั่นแหละ เอาเอาเนื้อนั่นซีเอานี่หา อืม
สี่
เดี๋ยวซื้อลูกชิ้นไป เขาเขาขายบัตรเราไหมว่าที่เขาไปถ่ายรูปข้างในเขาบ่ได้
พอพอเขาเข้าไปได้ครับ
ได้บ่
ไงขอบอกว่าไปไทยซื้อๆบางอย่าง
บ่
ครับ
เจ้าพาข่อยไปเนี่ย
ฮะ
เจ้าพาข่อยไปเขาเนี่ย เอาเจ้าไปขอให้ข่อยแน่
อ่ะ คือบอกมันพอร้อยโลด
เจ็ดสิบบาท
ฮะ
เจ็ดสิบ
เอาเจ็ดสิบติ
แมน
มันไม่
อันนั้นสี่
สี่
นี่สาม
อันนี้สาม
แมน
บอกให้ บอกว่าเพิ่นไล่ซื้อๆบางอย่าง
แมน
กลับบ้านแล้ววันเนี่ย
ครับผม
ไปหม่องไหนก็บ่เห็น
ฮะ
ไปอันไล่อยู่ทางไหนมาก็บ่เห็นหัวแต่เห็น
ย่างไปพุ่นไปติดอันผู้สาวอยู่
หืม
อันตัวผมอันป่าโป้งมือนั่นแหละโอ้ย
เนี่ย
แมน
ห้าหกเจ็ดเจ็ด
ครับผม เอ้าขอบคุณครับ
รถดูแล
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยวันนี้ขายดีๆนะ
จ้า
ทายแล้วโอ้นี่เลยนี่เลย เออเริ่มทายแล้วเดี๋ยวจะเขาไปทายข้างในอีก ไป
บอกเพิ่นให้
ฮะ
ฮะ เนี่ยขอครูนะเขาไปท้ายเขาเดียว
คุณครูคุณครูครับขออนุญาตครับผมขออนุญาตเข้าไปถ่ายคลิป ได้ไหมฮะ
ได้ได้ได้
ครับ ต้องปั๊มไหม
ยังค่ะ
สวัสดีครับคุณครูใจดีมากเลยคุณครูชื่ออะไรครับ
ครูเอค่ะ
ครูเอเปิดหน้าหน่อยนะฮะ
อุ้ยต้องเปิด
นิดเดียวครับจะได้จำได้โอ้ครูเอครูเออยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่หนองสังวิทย์นี่แหละค่ะ
หนองสังวิทย์เนี่ยเหรอเอาขอบคุณครับครูเอครับ
ค่ะ
สวยมากเลยอืมโอเคครับขอบคุณใจดีด้วย เอานี่ครับ
โสดด้วยอย่าบอก
อะไรนะ
โสดด้วยค่ะ
อ่าเปิดเปิดเปิดหน้ากากพูดชัดๆหน่อยเร็ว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 
โสดค่ะโสด
โสดค่ะโสดค่ะโอเคครับอ่าโสดจริงๆใช่ไหมฮะท่านผอโอเคครับ อ๋อยืนยันใช่ไหม อ๋อ อ๋อต้องขอพยานด้วยไหม <laughs> ต้องมีพยานด้วย ครับผม อ่า บรรยากาศครับนี่ อันนี้ด้านในนะครับบรรยากาศด้านในเมื่อกี้นี้เมื่อกี้ก็อยู่ด้านนอก
ขั้นนั้นขั้นหนอง บนหันขั้นใหญ่จัง
ตอนนี้ก็โอ้ข้างในก็มี มีขายนะฮะ นี่ก็ยังมีขาย มีขายอยู่ข้างในด้วย เหมือนเดิม นะฮะ มาแล้วครับนี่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 เอา หมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัยโอ้วันนี้มาทั้งบอยทั้งแอนอรดีด้วยนะครับนี่ อ่า เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูว่า เออเขาจอง
บัตรเพิ่นบอกให้เอาแบบนั้นสบายนี่แม้จะมาเต็มนี่
เขาจองเอ่อ ไอ้ ปูเสือโอ้โหเนี่ยพี่น้องครับนี่ คนยังคนยังยังไม่ได้หมอลำตั้งเวทียังไม่เรียบร้อยเลยนะครับนี่ดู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 เสือ ดูเสือนี่โอ้โหนี่จองกันมาถึงขนาดนี้แล้วครับนี่ นี่ ครับ โอ้จองจองกันมาถึงขนาดนี้เลยนะฮะ เอ้าไกลมาก นี่ครับนี่นี่นี่บรรยากาศ อ่า บรรยากาศของการอ่า ตั้งเวทีนะครับ หมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัยนะครับผม อ่า อ่านี่ครับ เวทีก็กำลัง กำลังตั้งกันอยู่นะฮะเวทีก็กำลังตั้งอยู่นะครับผมอ่าโอเค ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ